สวัสดีครับ บียอนด์การ์เด้น ครับ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ ไม่เจอกันช่อง YouTube นานมากนะครับ สำหรับ บียอนด์การ์เด้น ห่างหายไปนานมากนะครับ กับ บียอนด์การ์เด้น กับช่องนี้นะครับ วันนี้นะครับ บียอนด์การ์เด้น กลับมามีของดีๆมาฝาก แฟนคลับแน่นอน FC บียอนด์การ์เด้น เตรียมมือไว้เลย กดสั่งมาได้เลยนะครับ วันนี้มีความพิเศษนะครับ วันนี้มาให้ดูโชค9ชั้นนะครับ โชค9ชั้น วันนี้ผมจะเอาขึ้นต้นที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นจิ๊ดๆทั้งนั้นนะ เอาแบบสวยๆไปเลย ไม่สวยไม่ยกนะครับ ไม่สวยไม่ยกนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ต้นนี้นะครับ ไล่ไป layer นะครับ อันนี้นะครับเป็นไม้โชค9ชั้น เป็นไม้ใบหอก อ่ะ พี่ดูใบหอกยังไง พี่ดูนะ เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนหอกเลย เนี่ยครับ นี่ แล้วก็ใบห่อห่อเป็นริ้วนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ไฮบริดนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับ ตอนนี้มี3ชั้น ชั้นที่1 ชั้นที่2 แล้วก็ชั้นที่3 คือ2ใบนี้นะครับ อ่ะ ความด่างของเขาแบบนี้เลย สีม่วงเข้มๆนะครับ ใบแข็งโป๊ก แข็งแบบแข็งเลย แข็งมากนะครับ ไม้อยู่ในกระถาง 8 นิ้วนะครับ ดูดีเทล อ่ะ นี่ผมให้ดู นี่ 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 แรกๆเนี่ย ตอนนั้นไม้ตัวเนี้ยมันอยู่ในหน้า ไอ้พวกนี้ จริงๆเขาด่าง แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ แต่มันเจอแดด แดดเมืองไทยเนาะ เพราะว่าผมเอาไว้ใต้สแลม 60-70 นะครับ อ่ะ นี่ขนาดไว้ใต้สแลมสีดำนะ ยังขนาดนี้นะครับ อ่ะ แล้วไซส์อย่างนี้ไม้นับเฉพาะที่แบบเห็นสวยๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบ โชค9ชั้น สั้นๆ ก้านสั้นๆแบบนี้ ไซส์นี้ ไม้อยู่ในกระถาง8 ทรงดี กระถางนี้เอาไป 800 800 นะครับ สำหรับ บียอนด์การ์เด้น นะครับ ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาท เท่านั้นนะครับ ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาท เท่านั้น โอเค มาต่อไปต้นที่2 ต้นนี้ นี่ เป็นไม้ม่วง ออกถึงแดงได้เลยนะครับ ไม้ต้นนี้มีตำหนิค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะว่าเจอหน้าฝนและเจอแมลงเจอหนอน นะครับ ที่บ้านตัวหอยไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่มีปัญหาคือหนอนกับ พวกตั๊กแตนไม่รู้มายังไงด้วยนะ เนี่ยอันนี้กระถางขาวแบบนี้เลยอยู่ในกระถางขาวแบบนี้ นะครับอ่ะดูก้านแดงแป๊บแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือใบล่าสุดนะครับกัดสีมาแล้ว กระถางนี้ แบบนี้กระถางนี้แบบนี้ผมขอพาราเบาๆไปเลย600 600นะครับ600แบบนี้ มาต่อ นี่ใครต้องการเห็นการูด้า นี่ครับ นี่ เป็นไม้เมล็ดเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดอันนี้อยู่ในกระถางเล็ก ผมคุมกระถางนะผมคุมการเติบโตเขา ผมยังไม่เปลี่ยนนะครับแต่ผมจะบอกว่า ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ สีดีมากและก็ทรงดีมาก ใบเงา ไม่มีตำหนิ ใบใหญ่ไม่มีตำหนิใบเล็กมีตำหนิเป็นเรื่องปกติ นะครับ นี่พี่ดูนะเป็นทรงใบหอกคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า จะหอกใหญ่กว่าอาจจะเป็นว่าต้นโตกว่านี่ การูด้าผสมนะครับแต่ตัวเนี้ย ไม่ทราบนะว่าเป็นการูด้าผสมตัวไหน นะครับ พี่เห็นไหมเนี่ยด่างม่วงแบบนี้ม่วงสว่างหน่อย ไม่ได้ม่วงแบบม่วงเข้มนะ นี่ กระถางนี้ไม้หน้า8นิ้ว กระถางทรงเตี้ยพี่เอาไปลงกระถาง10ได้เลย นะครับ กระถางนี้ผมขอพาราที่900อ่ะดูใบใหม่ ดูใบใหม่อ่ะผมวางแล้วพาดูใบใหม่ นี่คือใบใหม่ใบใหม่มาแล้วนะครับ ใบใหม่มาแล้วไม่มีปัญหาดูด่าง แล้วดูก้าน แล้วดูความเงาแล้วดูสีก้าน แดงมาแบบนี้เลยนะครับ900นะครับอ่ะต้นต่อไป มาขยับไปทางนู้นก่อน นี่ ไม้ตัวนี้เป็น บอกว่ามันเป็นสีพาสเทลละกัน หวานหวานพาสเทลนะครับอันนี้ จะให้ดู detail ไม่เยอะนะครับเพราะว่าไม้ทรงดี แต่สีจี๊ดจ๊าดอยู่นะ เนี่ยพาสเทลแบบนี้สวยๆนะครับ แบบนี้เลยตัวนี้เอาไปพาราเบามากเบาจริงๆเอาไปที่ 450 นะครับ 450 ฟังไม่ผิดนะ 450 มาไม้อีกตัวหนึ่ง ไม้อีกตัวหนึ่ง เป็นราชินีของสวนนี้เลยนะครับ แต่แล้วมีต้นเดียวด้วยนะ มีต้นเดียวแล้วไม้ตัวนี้2 ปี เป็นเงินหนาผสมนะครับ เป็นเงินหนาผสม ก้านสั้นๆ ทรงแบบนี้ สีแดง เข้าแดง อันนี้ใบล่าสุดมีตำหนิเป็นรูนิดนึงนะครับ มีตำหนิเป็นรูนะครับ ไม้2 4 6 ใบ 6 ใบ 6 ใบ ปกติไซส์นี้ สีนี้ ทรงนี้เขาเปิดกันหลัก 2,000 up 2,000 up นะครับ วันนี้ในไลฟ์นี้วิดีโอนี้จัดไปที่ 1,990 บาท 1,990 บาท ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวัง มาอีกหนึ่งตัว มาอีกหนึ่งตัว นี่เขาบอกว่าทรงอะไรนะ ทรงน้ำตก ทรงน้ำตกใช่ไหม น่าจะใช่นะ ที่เขาคุยกันอะทรงน้ำตกแล้วพี่ดูความม่วง ม่วงจะเอาม่วงสว่างนะครับ ไม่ได้ม่วงแบบมืดๆนะ เป็นม่วงสว่าง แล้วทรงใบดำ แล้วพี่ดูทรงใบแบบนี้เป็นพุ่มพุ่มพุ่ม อันนี้หนอนนะ หนอนแทะตอนเขาเกิดใบใหม่นะครับ ผมยังไม่ตัดทิ้ง เพราะว่าผมรอให้ฟอร์มใบนี้ขึ้นก่อน หลอดใหม่มาแล้ว แบบนี้นี่พี่ทรงสวยมากนะ กระถางขาว ไม้อยู่ในกระถาง8เหมือนกัน กระถาง8เหมือนกัน ฟันธงเหมือนกันตัวนี้เป็นร้านอื่นจัดไปประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท แต่ของผมเอาไปที่ 2,050 บาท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 เนี่ยครับ สวยๆเลย ไม้มี 1 2 3 ชั้น ชั้นใหญ่นี้คือชั้นที่4นะครับ ชั้นใหญ่นี้คือชั้นที่4นะ ไปแล้ว ไปกันช้าๆนะครับ ต่อไป มาดูไม้ตัวนี้ ไม้ตัวนี้ดูธรรมดาใช่ไหม ไม้ตัวนี้ดูธรรมดาใช่ไหม แต่สีไม่ธรรมดานะครับ พี่ดูสีเขานะ สีถึงสีแดงนะครับ แต่ใบใหม่มีตำหนินิดนึง นี่ทรงแบบนี้ ไม้แบบนี้ ไม้ตัวนี้ธรรมดา แต่ราคาก็ธรรมดาเหมือนกัน <laughs> มีประโยชน์อะไรไหมไม่มี อ่ะ ไม้ตัวนี้ราคาผมปล่อยให้ได้อยู่ที่550 550 ใครรับพิมพ์มา มาตัวนี้ ตัวนี้ถ้าท่านไหนที่ติดตาม บียอนด์การ์เด้น มาตลอด ใบนี้จะเห็นต้นนี้ประจำ และต้นนี้เป็นไม้ตอนหน้าหนาว แดง แดงทั้งใบ กัดแดงนะครับ อันนี้มันมืด เพราะว่ามันไม่มีแสง มันไม่กินแสง แล้วสีมันกลืนนะครับ ผมเลยมาปล่อยให้พาราแบบเบาจริงๆ เบาจริงๆนะ 400 จัดส่งฟรี 400 จัดส่งฟรี มีปลายทางนะครับ ของผมมีปลายทางนะ บียอนด์การ์เด้น มีปลายทางจะส่งตะกร้าไปรษณีย์เท่านั้นนะครับ รับประกันการขนส่งทุกอย่างนะครับ มา ต่อไปมาที่ ต้นนี้ นี่จ้าบไหมจี๊ดไหมจ้าบไหมโบราณมาก <laughs> เป็นคำพูดที่โบราณมากนะครับรู้เลยว่ายุคไหน รู้เลยว่ายุคไหนอ่ะ ดูอันนี้ ใบนี้มีตำหนินะแต่ไม่เป็นไรครับเป็นใบล่างตัดทิ้งได้เลยนะครับ พี่ดูดีเทลใบเขาดูความด่างเขาดูทรงไม้ นะครับไม่ใช่ไม้ก้านยาวมาก นะครับ มันไม่ได้ก้านสั้นมากและมันก็ไม่ได้ยาวนะครับ เนี่ยแล้วพี่ดูสีแบบนี้ สีแบบนี้พี่ดูใบใหม่มีรูนะครับจะมีรูหน่อยนะ ไม้หน้าฝนแล้วไม้ไม่ได้เลี้ยงในตู้ไม้เป็นไม้เลี้ยงธรรมชาติ ใต้สแลมสีเงิน 70% นะครับ ใต้สแลมสีเงิน 70% ไหนนี่ 70% แบบนี้ นะครับ อยู่หน้าร้อนได้สบายนะครับผมตรงนี้ แดดเฉพาะช่วงเช้าบ่ายมาร่มมาไม่มีปัญหากับต้นไม้แต่ ไม้นอกตู้จะเป็นแบบนี้จะไม่สวยงาม 100% แต่แข็งแรงแน่นอนการันตีนะครับ เลี้ยงไม้โชคเก้าชั้นมา3ปี นะครับ เรียนรู้มาอยู่เหมือนกันนะเนี่ยครับแล้วก็ผมเป็นคนที่เลี้ยงไม้ตามยถากรรมผมใช้คำว่าตามยถากรรมนะไม้บางทีไปจากผมนี่คือสวยนะครับ ไปอยู่กับพี่ๆคือจะสวยขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งเลยอะ อยู่กับผมมันจะเป็นไม้แบบทั่วไปแต่พอไปอยู่กับพี่มันจะสวยขึ้นมาเพราะว่าพวกพี่ไปใส่ใจดูแลเขาอย่างนี้ต้นนี้ ด่างแบบนี้ด่างแบบนี้ ขอพารา900 900 900 900ถามว่าผมได้อะไรไม่ได้อะไรครับ ได้ขายครับ ได้ขายแค่นั้นเลยได้อะไรไหมไม่ได้อะไรกำไรมีบ้างเล็กน้อย ก็หมดไปกับค่าส่ง ค่าน้ำมันรถเอ่ย ค่า แพ็คค่าตะกร้าค่าแรงหมดไปแล้วนะครับแต่แบ่งมาให้พี่ๆได้ไปเลี้ยงกัน นะครับ ออกม่วงแดงไปเลยนะครับ900 900นะครับแต่อย่าลืมว่ามีค่าส่ง50 บาท นะครับมา ตัวต่อไป จริงๆอยากเปิดไม้ตัวนี้ให้นะ แต่ประเด็นคือว่าเขาเพิ่ง ออกใบใหม่มาแล้วผมขอดูเขาก่อนว่าสีเขาจะเข้าขนาดไหน เพราะว่าอันนี้เขาชะงักไปประมาณ 3-4 เดือนได้เลยเนี่ยใบใหม่ก็เพิ่งเปิดมาแต่ผมพามาดูต้นนี้ก่อน อ่ะ นี่ผมดูต้นนี้ มาดูต้นนี้ ต้นนี้เป็นไม้เมล็ด ผมขอ อนุญาต บอกว่าผมได้มาจากสวนเชียงใหม่แต่ไม่ใช่สวนที่ทุกคนรู้จักนะเป็นสวนปิด ที่แม่เป็นคนทำลูกเป็นคนขาย นะครับลูกจะออกมาขายนะครับแต่แม่กับพ่อเป็นคนทำ นะครับ ตัวนี้ นี่พี่ดูความด่างของเขาอันนี้คือใบล่าสุด ที่กัดสีแล้วเรียบร้อยแล้วก้านสั้น ก้านสั้นสะโพกกว้างนะครับ นี่ พี่ดู ใบเขาเหมือนจะพิการหน่อยๆนะ เป็นไม้ใบพิการใบแปลกๆใบพิการใบแปลกๆนะแต่ความสวยเนี่ยไม่แปลก ความสวยประทับใจมากพี่ดูอันนี้ใบล่างสุด อันนี้คือไม้ตัวนี้ ผมจะบอกว่าจริงๆมันจะมีใบหนึ่งที่ตรงนี้นะแต่เรื่องของเรื่องคือ หนอนมันกินแล้วมันกินไปทั้งใบมันเหลือให้แค่ก้านผมก็เลยตัดก้านออกผมก็เหลือไว้แค่เนี้ยอ่ะนี่ ผมก็เหลือมันก็เลยเป็น2ใบ ชั้นนี้ก็จะเหลือ2ใบ ใบนี้ส่งมามันจะใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นชั้นอื่นมันเป็นชั้นใหม่นะครับ อันนี้มันจะเป็นชั้นที่1 2 3อันนี้เป็นชั้นที่4นะครับอันนี้เป็นชั้นที่4นะเนี่ย ชั้นที่4ชั้นแรกคือใบนู้น ชั้นที่2ชั้นที่3ไซส์นี้ ใบนี้คือชั้นที่2นะเนี่ยพี่ดูนะมันด่างส้มด่างทองอย่างนี้เลย อันนี้ชั้นที่4นี่ ด่างแบบนี้ กระถางนี้ไม้อยู่ในกระถางหน้า10หน้า10นะครับไม้แข็งแรงใบแข็งโป๊ก นะครับใบใหญ่ได้กว่านี้ใบโตได้กว่านี้ ไม้ทรงเตี้ยอันนี้ไม้ทรงเตี้ยแน่นอนนะครับ กระถางนี้ผมขอพาราขอกันจริงๆนะเพราะว่าหน้าไม้สวยจริงๆครับหน้าไม้สวยมาก ผมขอพารากระถางนี้ที่ 1,450 บาท 1,450 บาท 1,450 บาท ส่วนอื่นเจอ 2,000 อัพชัวร์ผมการันตีมั่นใจแต่ส่วนผมเอาไปแค่ 1,450 บาทเป็นไม้เมล็ดที่ผมรับมาตั้งแต่ต้นเล็กๆแบบนี้ แล้วผมเอามาปลูก อยู่กับผม1ปี อยู่กับผม1ปีอยู่กับพี่เขาไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่อยู่กับผม1ปีไม้ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าปี กว่าๆเกือบ2ปีนะครับ มาต้นต่อไปผมจะไม่ได้ยกให้แล้วนะเพราะว่ามันยกไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่มีที่วางต่อ อ่ะไม้ตัวนี้ ไม้ตัวนี้ ไม้ตัวนี้ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ผสมไม้แดงคือพื้นใบเขาจะแดง นะครับสีจะกัดมาน้อยเพราะว่าแสงมันไม่ถึง อากาศมันไม่ดีนะครับมันร้อนฝนร้อนฝนแต่ดีที่เขาไม่ช้ำไม่เป็นอะไรให้ผมเลยไม้นี้แข็งแรง ก้านจะยาวนิดนึงนะครับแต่ทรงใบตะปุ่มตะป่ำหนังคางคก ผิวช้างนี่ ผิวช้างนะครับลายคางคก มันจะเป็น ผิวช้างอ่ะ ผิวเขาจะเป็นแบบ เหมือนหนังช้างอะครับเหมือนหนังช้าง อ่ะ นี่จะทรงใบยาวนิดนึงนะครับต้นนี้ ไม้อยู่ในกระถาง10 นิ้วเหมือนกัน10 นิ้วเหมือนกัน ปล่อยพารา อันนี้ขอพาราที่ไม่ต่อให้ไม่ต่อแล้วนะไม่ต่อแล้ว690 690เพราะว่าไม้ไซส์ใหญ่แล้วไม้สวยขนาดนี้พี่เอาไปพี่ไปตั้งโชว์ได้เลย พี่ไปเปลี่ยนกระถางเป็น12รอไปยาวๆเป็นปีได้เลยใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียว นะครับไม้ตัวนี้690นะครับอ่ะ ผมเข้าไม่ถึงตัวนู้นแล้วแต่ผมจะยกมาให้ดู นี่ อ่ะมาดูตรงนี้กัน มืดแล้ว ไม้ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดจากสวน น้องที่ศรีสะเกษเหมือนกัน บียอนด์การ์เด้นอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับเป็นน้อง สวนที่ศรีสะเกษผมไปรับกับน้องมา ตอนนั้นมาเป็นไม้แบบมันไม่ด่างอ่ะเนี่ย แล้วมันค่อยมาเปิดด่างเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย ผมปล่อยให้พาราแบบเบาจริงๆนะครับแต่ ขอค่าส่งเนาะเพราะว่าไม้มันไซส์ใหญ่นะครับแล้วไม้มันไปได้สวยกว่านี้ มันไปได้สุดกว่านี้ นี่พี่ดู มันจะออกสีชมพู ชมพูหวานๆเลยอะชมพูแป๊ดเลยอะนะครับ เนี่ยใบดำเงานะครับ ขอพาราที่ห้ามต่อผมอีกแล้วนะอย่าต่อผมนะเพราะว่ามันได้เท่านี้จริงๆนะครับแต่ผมขอค่าส่ง50 บาทแค่นั้นเองขอค่าส่ง50 บาท ต้นนี้เอาไป490นะครับ490นะครับ อ่ะ ไม้ไซส์นี้ไม่มีเขาขายหรอกราคานี้ ต่อไป ตัวนี้แล้วกันอ่ะตัวนี้เป็นไม้เมล็ด เป็นไม้เมล็ดผม เอาเมล็ดมาจากสวนพร้อมเพียง ขออนุญาตพี่แผนสวนพร้อมเพียงอุดรธานีเพราะว่าผมได้เมล็ด ของพี่เขามานะครับผมเอามาเพาะ แล้วมันขึ้นสีแบบนี้นะครับผมได้ประมาณ4ต้นไม้สวนพี่แผนผมได้ประมาณ4ต้นเพราะว่าผมไม่ได้ดูแลเขาแล้วผมเพิ่งมาดูแลเขาที่หลังนะครับตัวนี้ผมมั่นใจว่าไม้มันจะเปิดด่างไปเรื่อยๆ เป็นการูด้านะครับผสมนี่ พี่ดูนู้นดูใบนู้นนะครับตัวนี้ ผมขอพารา เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมเอาเป็นพาราที่แบบ ไม่ขายกันในท้องตลาดไม่ขายกันในไลฟ์ขายกันแค่หน้างานเพราะว่าลูกค้าเดินไปรับไปหาไปซื้อเองแต่อันนี้ ผมเสริมให้ถึงบ้านนะครับเสริมให้ถึงบ้านพร้อมค่าส่งที่ถูกแสนถูก50 บาท นะครับ เอาไปพารา550นะครับ550พี่ดูนะไซส์ใหญ่แล้วนะครับ ไซส์ใหญ่แล้วพี่ดูใบใหม่ใบใหม่ดู ใบใหม่หน้าใบกว้างมากแบบนี้ นะครับหน้าใบกว้างมากแบบนี้550นะครับ ตัวนี้นะครับ550นะครับ เอาแค่นี้ก่อนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเผื่อพี่คนไหนแบบว่า หลามไปไวจังเดี๋ยวพี่ขอดูใหม่มากันทีหลัง ตัวนี้ นะครับ พาราผมจะไม่พูดอีกนะเพราะว่าผมจำไม่ได้ ผมจะไม่พูดพาราอีกแล้วนะผมจำพาราไม่ได้ ต้นนี้ แคปแล้วส่งมาให้ผม ที่เบอร์ 0863591990 โทรมาได้หรือ แอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลย 0863591992 หลามนะครับพี่แอดมาผมจะใส่เสื้อสีฟ้า นะครับ ผมจะใส่เสื้อสีฟ้า แคปไว้แคปไว้ มาตัวนี้ มาตัวนี้แคปไว้แคปไว้ ตัวนี้แคปไว้ผมลืมราคาแล้วนะ อย่าสอบถามราคานะ ผมลืมราคานะ ไปรีรันดูกันเองนะครับไปย้อนดูกันเองนะว่าราคาเท่าไหร่ นี่มา นี่ต้นนี้สวยมาก ต้นนี้ก็สวยต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ก็สวย นี่พอแล้ววันนี้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ